สวัสดีครับผมยูโรยศวรรธน์นะครับ
เอาเบอร์ให้
สวัสดีแฟนๆมายา ชาแนลทุกคนที่กำลังรับชมอยู่เลยนะครับ
อ่าอ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างอัปเดตกันนิดนึง
ตอนนี้ก็
ไม่ต้องอยู่ตรงกลางก็ได้นะ
อืม
ยัง
แค่เสียงเข้าไป
สบายดีครับ สบายดี สบายดี happy ดีครับ
อืม
ก็ระมัดระวังตัวค่อนข้างเป็นพิเศษเหมือนกัน เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็กลับมา
อืม
ระบาดค่อนข้างหนักอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
ใช่
อ่ะถามก่อนหน้านี้เลยฮือฮามาก feedback ละคร
ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
สามีชั่วคืนเนาะ
ประทับใจดีใจ
อืม
มากๆสำหรับ กระแสตอบรับการตอบรับของละครสามีชั่วคืน
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงอ่ะมันมันมันเกินคำว่าดีใจมากๆเลยครับสำหรับผลงานเรื่องนี้ที่ผมได้ ได้ทำออกไปแล้วก็ แฟนๆชื่นชอบแฟนๆให้การติดตามเป็นอย่างดีครับ
อืมแฟนๆเขา feedback ว่ายังไงบ้างได้ไปเช็คอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คือในในเรื่องของ feedback ผมผมเช็ค เช็คตลอดเช็คตั้งแต่ละคร on ตอนแรกจนจบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังก็ยังมีคนพูดถึงอยู่สำหรับละครสามีชั่วคืนนะครับ
อืม อืม
ก็ มันเป็นมันเป็นแบบมันเหมือน เป็นผลงานชิ้นหนึ่งที่ผม แบบมันมันท้าทายผมมากๆเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นละครที่
อืม
ผมมีโอกาสได้เล่นดราม่าเป็นเรื่องแรกหลังจากที่แบบผมไปออกแนวแอคชั่นมาค่อนข้างเยอะแล้วเป็นเรื่องแรกมัน มันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับบทบาทตัวละครของกษะสำหรับผมมากๆเลยแล้วผมก็ตั้งใจทำมันมากมากเหมือนกันไปเรียนเพิ่มเติมไปอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะ อยากให้เรื่องนี้มันออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ครับ
อืม อืม
ใช่
คือที่ไปเรียนเพิ่มก็คือเรียนเรียนการแสดงเรื่องดราม่าเป็นพิเศษเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเรียนเรียนเรียนเพิ่มจากที่เราอ่านบทมาเราเราไม่เคยมีโอกาสได้ได้รับบทที่มัน มันโตขึ้นมันนิ่งขึ้นแล้วมันในใน part ของ อารมณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน
อืม
อืม
ครับ
อืม
เราก็เลยต้องต้องตัดสินใจว่าเราอยากทำให้มันดีก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการแสดง ต่างๆครับใช่
อืมอืม
ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ได้รับบทอะที่เราเราเห็นว่าแบบเราจะได้บทเนี่ยเราแบบแบบใจเต้นใจฟูไหมว่าแบบเออเราจะได้มีการพัฒนาตัวเองในอีกด้านหนึ่งแล้วอ่ะ
คือตอนแรกเนี่ย มันเป็นบทในในเรื่องของบทผมผมก่อนก่อนก่อนเปิดกล้องนะมันจะมีประมาณสามถึงสี่ตอนซึ่งสามถึงสี่ตอนแรกเนี่ย
อืม
มันเป็น comedy
อืม
ซึ่งซึ่งเราเราเราอ่ะเราเรารู้สึกว่าเออเราเราก็เป็นคนตลกคนเฮฮาเป็นคน comedy อยู่แล้วเราคิดว่าโอเคเราน่าจะทำได้แหละไม่น่ายากเกินไปให้เราตั้งใจกับมันโฟกัสกับมันดีๆแต่พอมาช่วงหลังช่วงกลางๆเรื่องมันเริ่มแบบ
อ่า อ่า อืม
เริ่มไม่ใช่แล้ว
อืมอืมอืม
มันเริ่มไม่ใช่ comedy แล้วนะ มันหนักไปทางดราม่ามันหนักไปทางซีนอารมณ์ตามหาอะไรต่างๆเนี่ยมัน
อืม
มันเริ่มท้าทายแล้วเรารู้สึกว่า มันเริ่มเริ่มยากแล้วนะเราก็เลยตัดสินใจไปเรียนในช่วงกลางๆเรื่องครับ
อืม โอ
ใช่
อืม้
ก็คือพี่เติ้ลไม่บอกอะไรเลย
ว่าตอนแรกถ้า ตอนแรกเขาบอกครับเขาบอกว่ามันเป็นละคร comedy ก็จริงก็จริงถ้าสมมติว่า
โดนแกล้งอืม
อืมอืมอืม
ถ้าสมมติแฟนๆมายา ชาแนลได้ติดตามดูเนี่ยตอนแรกคือมันจะเป็นแบบค่อนข้างที่จะตลกเหมือนกันในในในช่วง part แรกๆนะครับ
อ่า
ใช่ ฮะ
อืมแต่เล่นไปเล่นมาเริ่มไม่ comedy แล้ว
อืม ครับเริ่มเริ่มอ่านบทมาบทหลังๆเริ่มตามมาตามมาเริ่มเริ่มเศร้าเริ่มร้องไห้ <laughs> เริ่ม เริ่มมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ใช่ ฮะ
ถือว่าเป็นความท้าทายที่สุดเลยนะตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นละครเรื่องแรกที่ที่ที่ได้ได้แสดงอารมณ์ออกมาค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเหมือนกัน
อืม อืมย้อนกลับไปถามมีซีนไหนที่ยังจำได้แบบ ขึ้นใจยังแบบประทับใจจนถึงทุกวันนี้ไหมหลังจากจบไปแล้วอะไรเงี้ย
ในเรื่องของซีนประทับใจมีมีมีอยู่เหมือนกันครับเป็นซีนตอนตอนจบหรือก่อนจบมันผมผมไม่ชัวร์เหมือนกันเป็นซีนที่
อืม อืม
ที่ที่เราผมอ่าพระเอกกับนางเอกต้องต้องแยกจากกันต้องลากันเพื่อที่ไปหาสิ่งที่แบบมันโดนวางไว้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เป็นซีนนั้นก็เล่นออกมาสื่อสารกับ ตัวพิงพลอยค่อนข้างได้ดีแล้วก็ตอนออกอากาศเนี่ยมันเป็นการตัดต่อทั้งหมดสี่สี่คน
อืม
มีสี่ มีสองคู่ซึ่ง
อืม
มันเป็นบทที่เขียนมามันมันมันเชื่อมกันหมดเลยซึ่งสี่ตัวละครสี่ตัวนี้แบบเรามาดูโอ้โหมันประทับใจมากๆที่แบบต่างคนต่างลากันทั้งที่ยังรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นซีนที่ประทับใจ
อืม
มากๆเหมือนกัน
<coughs> กับพิงพลอยเนาะเป็นกลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่เลยเป็นไงบ้างร่วมงานกัน
ครับ ร่วมงานกันพิงพลอยผมบอกเลยว่าพิงพลอยเป็น เป็นผู้หญิงที่ ที่เก่ง
อืมอืม
เก่งมากๆเก่งมากๆเก่งแบบ
อืม
ผมคิดว่าเขาจะดราม่าแต่ในใน part ของ comedy อย่างเงี้ย เขาเล่นออกมาได้ดีมากๆผมจังหวะหรือว่าอะไรเขาเนี่ย มันเป็นมันเป็น act ที่ act ที่ไม่คิดแต่มันเป็น act ที่ธรรมชาติมากๆซึ่งพิงพลอยเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเหมือนกันครับผมก็ดีใจแหละที่ที่ได้ร่วมงานกับนางเอกที่มีความสามารถแบบนี้
อืม อืม
ครับใช่
ดูในเรื่องเขาสวยมากเลยนะเราแบบมีตาเบลอเพราะความสวยของเขาบ้างไหม
ก็เขินตลอดนะก็เขินตลอดนะจริงๆแล้ว
อ่า
ใช่ถ่ายถ่ายอยู่ซีนมองตากันอย่างนี้ก็ก็มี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 ครับมี
อ่า อืมแล้วทำยังไง
ใช่พิงพลอยพิงพลอยพี่พลอยสวยพิงพลอยพี่พลอยสวยหึ
อืม
ก็คัดแล้วก็ take ใหม่สิครับ
โหถึงต้องคัดเลยเหรอคะ
คัดครับหลุดครับ กระสะหลุด
คุณเก็บทรงไม่อยู่คุณเก็บทรงไม่อยู่
อืม
เก็บทรงไม่อยู่ใช่ คือ ในในในบทเนี่ยต้องจ้องตาเอาเรื่องเขา
อืม
อืม
<laughs> แต่เขินเองครับ
โอ้โห
คัดเอาใหม่
โอ้โห
ใช่ใช่
แต่ต้องยอมแหละเขาพ่อเขาสวยจริง
อืม เขาสวยเขาสวยเขาสวยยอมครับ
ๆอืม อืมอ่ะแล้วเรา
อืม
แม่เขินไว้หยุด <laughs> อ่ะแล้วเราก็ได้ฉายาใหม่ด้วยมาเรื่องนี้สามีแห่งชาติคนใหม่อืม
ใช่ สามีแห่งชาติคนใหม่
อืมเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นกับตำแหน่งนี้เหมือนกัน
อืม
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้
อืม
ครับก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับแล้วก็ มอบตำแหน่งนี้มาให้ ผมก็ก็ติดตามนะในในในช่องทางโซเชียลก็มีการแชร์ค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
หลายๆสื่อก็ ลงลงให้ว่าเป็นสามีแห่งชาติก็ดีใจครับแล้วก็มีคนแชร์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแบบ เราเราก็งงว่าเราไปเป็นสามีแห่งชาติจริงๆเหรอ
อืม
มันได้จริงๆเหรอ
อ่า
อืม
ใช่ครับก็ขอบคุณขอบคุณครับ
แล้วเพื่อนเพื่อนพี่ๆในช่องมีแซวแซวกันบ้างหรือเปล่าว่าแบบเอ้ยเป็นสามีแห่งชาติแล้วนะอย่างนี้
อืม อ่ะใกล้ตัวคุณเข้มหัสวีร์อะไรอย่างเงี้ยว่าไง
มีมี
เออ
อ๋อเข้มหัสวีเขาแซวเสมออยู่แล้ว เขาแซวแซวมาเป็นประจำอยู่แล้วครับสามีแห่งชาติเขา
อืม
ล่าสุดนี้เขาแซวทุกรายการเลยนะ
อืม
เขาแซวผมทุกรายการ ใช่ใช่เขาก็เป็นเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็พูดคุยกันตลอด
อ่า
ครับผม
อืม
อ่ะแล้วพี่ๆคนอื่นๆอะมีไหมที่เขาแซวเราอีกนอกจากคุณเข้มเนี่ย
มีมีไหมหรอมันก็มีบ้างครับในพี่ทีมงานพี่อะไรก็แซวตลอด
อืม
ครับ
เออ <laughs>
แล้วเราก็เราก็ไปไม่ถูกเหมือนกันตำแหน่งนี้มาได้ได้มาโดยแบบงงๆเราก็ <laughs> เตรียมตัวไม่ทันเหมือนกันครับ
อืมมันมันมาพร้อมความกดดันไหมเพราะว่าอ่ะเรื่องนี้พอเราทำได้ดีจนเราได้ฉายาตำแหน่งนี้มาเรื่องหน้ามันก็ต้องเกิดความกดดันว่าโหยูยูโรแบบเก่งขึ้นพัฒนามากขึ้นเรื่องหน้ามันก็ต้องเก่งมากขึ้นสิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่อันนี้อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ผมแบบ ผมรู้สึกเหมือนกัน
อืม
ว่าถ้าเรื่องนี้มันได้รับคำชมมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆมันก็เป็นอะไรที่กดดันสำหรับ
อืม
เรื่องต่อไป
อืม
อืม
มากๆเหมือนกัน ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ถ้ามันมาทำมาขนาดนี้เรื่องต่อไปเนี่ยถ้ามัน drop ลงหรือมันอะไรลงเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ดีนะ
อืม
แต่เราก็พยายามพัฒนาตัวเองตลอดครับ พยายามศึกษา เกี่ยวกับอาชีพของเราด้วยความเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องไปศึกษาในเรื่องของการแสดงมา
อืม
ตลอด พอเรื่องต่อไปโอกาสมาเนี่ยเราก็ ถ้าถ้ามันเป็นซีนที่แบบพอเราอ่านแล้วรู้สึกว่าเราทำไม่ได้หรือว่ามันมันยากยากยากไปหน่อยเนี่ยเราก็จะ ต้องไปหาครูแล้ว
อืม
อืม
ใช่ครับต้องมาผมอยากทำอยากทำให้ผลงานทุกชิ้นเนี่ยมันออกมาแล้วแบบ
ยูเออ
มันมันมันเป็นที่เห็นว่าเราพัฒนาขึ้นจริงๆ
อืมอืม
ใช่ครับผมก็ตั้งใจทำในในงานนี้มากเหมือนกันครับ
อืม อย่างที่เราบอกว่าเราเป็นคนที่ตามเช็ค feedback ตัวเองตลอดเนี่ยมันมี feedback ไหนที่แบบว่าเราอ่านเราแบบเฮ้ยดีใจจังที่แบบ ในฐานะนักแสดงในฐานะที่แบบ
ทำงานมา
อืมทำงานมา
ก็ก็มีในเรื่องของว่าผมพัฒนาตัวเองขึ้นเยอะ
อืม
ครับก็เป็นเป็นเป็น
อืม
feedback ตรงนี้แหละที่ที่ทำให้เราเออ คนเห็นว่าเราเราตั้งใจแล้วเราพัฒนาขึ้นมาจริงๆ ใช่เพราะว่าแรกๆอ่ะผมผมอ่านมาผมอ่านผมเป็นคนชอบอ่าน
อืม
feedback ตัวเองตั้งแต่เรื่องแรกๆที่เล่นแล้ว
อืม อืม
ก็โดนโดนเยอะเหมือนกัน <laughs> โดนเยอะเหมือนกันครับผมก็เลยก็ทุกเรื่องทุกเรื่องผมก็เก็บมาพัฒนาเรื่อยๆเก็บมาพัฒนาเรื่อยๆในในจุดบกพร่องของตัวเองในจุดที่ตัวเองยังทำได้ไม่ดีพอ
อืม อืม
ก็เอามาพัฒนาเอามาปรับเอามาแก้ไขครับ
อืม
ใช่ตอนนี้ ก็ได้รับคำชมมาค่อนข้างเยอะแล้วว่าเราพัฒนาแต่เราก็จะพัฒนาอีกครับ
อืม อืมแต่ก่อนเห็นบอกว่าถึงกับเครียดเลยไหมตอนนั้นที่แบบช่วงเรื่องสองเรื่องสามเรื่องแรกอะไรเงี้ยถึงกับเครียดเลยเพราะว่าแบบเออกับการแสดงอะไรเงี้ย
ใช่ เครียดเครียด เครียดด้วยความที่เราเป็นนักแสดงใหม่ด้วยแล้วเรา เราเราไม่ได้เตรียมตัวมาครับอยู่ๆเราเราได้รับโอกาสมาโดยที่เรา
อืม
ไม่ไม่ได้คิดมาก่อนว่าอยู่ๆจะจะได้มาเป็นนักแสดงอ่ะ พอมันไม่ได้มีการไปเรียนไม่ได้มีการไปทำอะไรอยู่ๆปุ๊บเราเข้าช่องเจ็ดปุ๊บแล้วเราก็ได้รับละครแล้วเราก็ได้แสดงเลยอย่างเงี้ย
อืม
มันมันเป็นอาชีพที่
อืม
เราเราไม่ได้เตรียมตัวแล้วก็ไม่ใช่ใครจะทำก็ได้
อืม
มันต้องมีประสบการณ์แล้วมันต้องไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยการที่ เราเป็นตัวของเราอยู่ดีๆเราไปเป็นตัวคนอื่นอ่ะมันค่อนข้างที่จะขัดเหมือนกันสำหรับ
อืม
สำหรับคนที่ไม่เคยอะครับ
อืม
ใช่ ก็ยากยากแหละ อืมก็
แล้วตอนนั้นจัดการตัวเองไง
จัดการตัวเองยังไง มันมันมาเครียดช่วงประมาณเรื่องที่สามแหละเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองมันยังใหม่อยู่มันยังไม่ได้คิด มันยังไม่ได้คิดอะไรมากครับก็เล่นๆไปอ่านบทจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง
อืม อืม
พูดเป็น dialogue monotone บ้าง อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
<laughs> แต่เราไม่รู้ไงเรามารู้ช่วงประมาณเรื่องที่สามเออเราเริ่มอ่าน
อืม
feedback แล้วว่า มันมันไม่ใช่แล้วนะการแสดงมันคืออะไร มันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าผมยัง ยังขาดอะไรหลายๆอย่างอีกเยอะเหมือนกันใช่ในการเป็นตัวละครตัวหนึ่งครับ
อืม อืม อืม
ก็พยายามหาจุดที่แบบอย่างสามีชั่วคืนก็มีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะเหมือนกันใน ไม่ใช่ข้อผิดพลาดสิข้อข้อที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้หลายซีนเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่ก็เรื่องต่อไปก็จะเอาจุดที่แบบเรามาดูแล้วว่าเออตรงเนี้ยมันยัง มันไปได้อีกนะ
อืม
ซึ่งหลายๆคนมองซึ่งแฟนคลับหรือว่าแฟนแฟนๆที่ติดตาม ในโทรทัศน์อาจจะ อาจจะไม่ได้รู้หรือเปล่าหรือบางคนก็อาจจะรู้แต่เราเราเรารู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่ามันมันมันต้องไปได้มากกว่านี้ใช่เราก็เก็บตรงนี้มาแล้วก็เอามา
อืม
ใช้ในในในโอกาสต่อไปครับ
อืมอืมแสดงว่าตอนเนี้ยคุณคือมุ่งมั่นมี passion กับการแสดงแบบสุดๆเลยใช่ไหม
ครับใช่ใช่ใช่ผมผมอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆผมผมผมคิดว่ามันเป็นอาชีพที่ที่สนุกมากๆสำหรับ
อืม อืม
สำหรับผมนะเป็นอาชีพหนึ่งที่
อืม
ที่เราเราได้เราได้ไปแบบ เราได้ไปเป็น คนอื่นเราได้ไปทำอาชีพอื่น
อืม
อย่างสมมติปีหนึ่งเรารับละครสองเรื่องเรา เรามีโอกาสได้ ได้ไปเป็น คนทำงานในอาชีพอื่นแบบ
อืม
สองเรื่องเลย เออเราเราก็เออมันเป็นอาชีพมันเป็นอาชีพที่ได้เป็นทุกอาชีพดีกว่ามันก็เป็น
อืม อืม
อะไรที่ท้าทายแล้วก็เป็นอะไรที่ ไม่น่าเบื่อไม่น่าเบื่อครับ มันมันสนุกสนุกกับการทำงานมากๆสำหรับอาชีพนี้
อืม อืม
ครับ
เห็นเมื่อกี้บอกว่าอยากจะเติมอะไรหลายอย่างให้ตัวเองอยากเติมแบบอะไรยังไงทางด้านไหนอ่ะ
เติมผมว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยพอผมได้มาเป็นอ่ะเติมมันมันมันต้องเติมได้หลายอย่าง
อืม อืม อืม
ต้องเติมหลายอย่างด้วย
อืม
ผมอ่ะก็คืออันดับแรกเลยคือการแสดงแหละที่ต้องเติมเข้าไป
อืม
เป็นความรู้เป็นความสามารถที่ต้องเพิ่มเข้าไปอันดับสองนี่คือเรื่องรูปร่างหน้าตารวมถึงหุ่นด้วย
อืม
หุ่นนี่ผมว่าตอนนี้มันสำคัญมาก
อืม
ซึ่งผมผมผมก็มาโฟกัสโฟกัสตรงนี้หนักเหมือนกันครับสำหรับ บิ้วหุ่นขึ้นมาด้วยความเป็นสามีแห่งชาติแล้ว
อ่า
จะมา ไม่มีซิกแพคไม่ได้
อืม
<laughs> ก็เลยอยากโฟกัสตรงนี้แล้วก็อยากตั้งใจทำมากๆครับตอนนี้ก็ train มาได้ประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วก็เรารู้สึกว่าปีนี้แหละจะเป็นปีแรกของเราที่ เราจะมีซิกแพค แล้วเกิดมาไม่เคยมีซิกแพคเลย <laughs> ใช่อันนี้ยอมรับตรงๆนะครับครับ แต่ก็ตั้งใจไว้แล้วก็คุยคุยไว้ คุยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยว่าเออเรามันถึงเวลาที่แบบเราควรจะมีแล้วนะผู้จัดการก็
อืม
<laughs> ก็ก็ก็เชียร์ครับ ก็อยากให้มีจริงๆแกเชียร์มานานแล้วแหละแต่ไม่เคยมีให้สักที
อืม อืม
ปีนี้ได้เวลาแล้วครับ
ถือเป็นกำไรให้เป็นแฟนนะคะ
ครับผมถือเป็นการตอบแทนครับ
อืม จริงๆถ้าเป็น
<laughs> ตอบแทนสำหรับตำแหน่งครับ
อืมจริงๆถ้าเป็นแฟนเขาฟังอยู่เขาก็จะภูมิใจเขาก็จะดีใจเหมือนกันนะเขารู้สึกว่าแบบอย่างเราฟังอยู่เรายังรู้สึกถึงความพยายามของยูโรที่จะแบบ
ครับ
พัฒนาตัวเองด้านนั้นด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างหนึ่งก็คือตอบแทนแฟนๆเลยใช่ไหม
ใช่ ครับผมตอบแทนสำหรับตำแหน่งครับสามีแห่งชาติ
คุณจะไม่ยอมเสียตำแหน่งนี้ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมจะก็อยู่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 ให้นานที่สุดครับ
อืม
เอออ่ะละครเรื่องต่อไป
อ่า
ยังไงบ้างดราม่าเลยไหมทีนี้
อืมครับดราม่าเหมือนกัน
อืม
ก็ก็ท้าทายอีกกันแต่เป็นท้าทายในเรื่องของนักแสดงละ
อ่า
เข็มซ่อนปลายก็จะมีรุ่นพี่นักแสดงที่มากฝีมือเยอะมากๆเราเราต้องต้องเข้าบทกับเขาก็
อืม
มันเป็นอาชีพที่อย่างที่บอกมันเจออะไรใหม่ๆแล้วก็มันเป็นอะไรที่กดดันมากๆเหมือนกันในแต่ละเรื่องในแต่อะไรก็จะมีสิ่งที่แบบเราต้องเผชิญกับมันแล้วก็เราต้องต่อสู้กับมันเรื่องนี้ก็จะมีรุ่นพี่อย่างพี่นุ่นวรนุช
อืม อืม
คุณทิสาวริธิสาคุณบูมกิตก้องอะไรเงี้ย
อืม
คุณก้าวจิรายุอีกก็เรื่องนี้ก็เป็นนักแสดงที่แบบมากฝีมือมากๆแล้วเราเราก็ถือว่าเป็นเด็กใหม่สุดของของเซตนี้เหมือนกัน
โอ้ อืม
ก็ก็เต็มที่ครับแต่พี่ๆทุกคนก็ก็น่ารักคอยสอนคอยแนะนำอะไรต่างๆตลอดเหมือนกันครับเราก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะให้มันละครเรื่องนี้มันไปด้วยกันได้ดีมากๆครับเข็มซ่อนปลายครับ
อืม อืม อืมมีบทแบบบทแบบบทจะประมาณไหนของเรา
ใช่
character จะประมาณไหน
character ผมอ่ะผมผมมีมีเหมือนกับมีมีสอง part แหละมันมันเป็น part ที่ที่ผมจะเป็นแบบวัยใสวัยใสน่ารักน่ารักด้วยความที่เออผมผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นลูกคนรวยอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่า
เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของห้างมันก็จะมีความแบบ friendly ความอะไรด้วยแล้วก็มาใน look ของผู้บริหารอีกทีหนึ่งมันก็จะหนักหน่วงแล้วก็มันเจอเหตุการณ์ค่อนข้างหนักเหมือนกันเรื่องเนี้ยเป็นเป็นเป็นบทที่ผมก็ท้าทายผมมากเหมือนกันครับ
อืม อืม
ก็อยากให้ติดตามก็ค่อนข้างยากครับแต่มันพูดเยอะไม่ได้มันจะ spoil ละครด้วยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่หนักหนักเหมือนกันเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ยากสำหรับผมแต่ผมจะทำให้ได้ครับ
อืม อืม
ใช่
อ่ะยูโรตั้งแต่วันแรกจะมาเป็นนักแสดงวันเนี้ยเอาเป็นชีวิตมันเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้าง
ผมว่ามันมันมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอีกคนเลยดีกว่า
อ่า
ว่าเราเราอ่ะเป็นเราเป็นเด็กบ้านนอก
อืม
มาจากต่างจังหวัดเราเป็นคนอุดรเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตไปวันๆเรียนเรียนเล่นเล่นไปเรื่อยแล้วอยู่ๆแบบเราได้โอกาสมาเป็นนักแสดงอ่ะมันทำให้เราพัฒนาในหลายๆมุมเราโตขึ้นเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเรามีความคิดเพราะว่าเราเรามีอาชีพที่มันมันต้องรับผิดชอบในทุกๆอย่างเหมือนกันมันก็ทำให้เราแบบมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ในเรื่องสิ่งต่างๆพอมาเป็นนักแสดงเนี่ยมันมันอาชีพนี้มันก็เป็นเหมือนกับเป็นตัวอย่างของสังคมเพราะว่ามันคือมันคือเขาเรียกว่าเป็นคนที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้และมองเห็นเราได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแบบอย่างของ
อืม อืม
ประชาชนเหมือนกันว่าเออคุณคือเป็นคนแบบไหนถ้าสมมติเราจะทำตัวเกเรหรืออะไรแบบแย่ๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนผมใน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 ทุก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 มุมเหมือนกันใช่ครับเปลี่ยนไปเยอะครับในเรื่องอาชีพเราก็ได้อาชีพที่ที่โอเคนะดีมากๆเลยเหมือนกันสำหรับอาชีพนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ดีใจนะที่ที่แบบผมได้มาเป็นนักแสดงครับ
อืม อืม
อืม
อืม
อย่างการใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์อะยูโรมันทำให้เรากลัวกลัวการเสียความเป็นตัวตนของเราไปด้วยปะเพราะว่าอ่ะทำอะไรใครๆก็จับจ้องใครๆก็มองเห็นตลอด
ครับ ใช่มัน
อืมก็
เวลา
มันมัน
ต้องเป็นแบบอย่างตลอด
มันเสียความเป็นส่วนตัวไปอยู่แล้วครับมันมันได้อย่างเสียอย่างอยู่แล้ว
อืม อืม
ความเป็นส่วนตัวมันมันมันแทบจะมีน้อยมากๆเลย
อืม
มันมันกลายเป็นแบบเป็นคนบุคคลสาธารณะผมก็ก็เข้าใจในมุมนี้นะเพราะว่าถ้าเป็นนักแสดงแล้วการที่คุณมอบมอบความสุขให้ทุกคนแล้วเนี่ยมันก็ต้องต้องยอมรับในสิ่งที่ที่บุคคลทั่วไปมองเราด้วยเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ใช่มันก็ได้อย่างเสียอย่างแต่มันก็เป็นอาชีพที่ที่ดีมากๆแล้วก็ผมผมผมชอบผมชอบมากๆเลยเหมือนกันครับ
อืมมีวางเป้าหมายอะไรไว้ปะ
อืมวางเป้าหมายซึ่งตอนเนี้ยผมก็อายุยี่สิบห้าปีแล้วแต่ผมยังไม่ได้วางยังไม่ได้คิดในเรื่องของอาชีพอื่นหรือยังไม่ได้คิดว่าจะทำธุรกิจอะไรตรงเนี้ยผมเพื่อว่า
อืม อืม
ผมผมอายุยี่สิบห้าแต่ในมุมของการเป็นนักแสดงผมว่าผมยังใหม่อยู่เหมือนกัน
อืม
ยังใหม่อยู่แล้วก็ยังยังเพิ่งเริ่มเลยด้วยซ้ำครับก็เลยยังยังคิดว่าผมอยากทำอาชีพตรงเนี้ยไปอีก
อืม อืม
ยังไม่เรียกว่าสักพักหนึ่งอยากทำไปเรื่อยๆก่อนยังยังไม่ได้คิดในเรื่องอื่นเลยครับ
อืมแล้วสำหรับยูโรอาชีพนักแสดงมันให้อะไรเราบ้าง
ให้อะไรเราบ้างผมว่าให้ประสบการณ์
อืม อืม
ในอย่างที่บอกเลย <laughs> มันได้เป็นทุกอาชีพ
อืม
มันได้เป็นทุกอาชีพอย่างพี่นักข่าวอย่างเงี้ยผมก็เคยมีโอกาสได้เป็น
อืม อ่า อืมใช่ตอนโน้นนะอ่าอ่าอ่า
เห็นไหม ผมผมเคย ผมเคยทำอาชีพแบบ <laughs> เคยทำแบบเกือบเกือบเกือบทุกอาชีพอะถ้าสมมติว่าเราได้รับมาอย่างเงี้ยมันมันมันสนุกแล้วมันท้าทายแล้วมันมันไม่เบื่อครับก็ก็ถามว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ผมได้รับโอกาสนี้ด้วยก็ดีใจมากๆเหมือนกันครับ
อืม อืม